FC ทุกท่านวันนี้มาบ้านแม่ผมหอม ทราบข่าวว่าแม่ผมหอมได้เลขฝันได้เลขแล้วนะครับ เลยต้องมาติดตามนะครับ โทรมาถามท่านบอกว่าได้เลขแล้วนะครับ เลขแค่เม็ดเดียวชอบตัวเดียวนะครับ ดูว่าชอบตัวไหนเรามาดูกับแม่ผมหอมนะครับงวดที่แล้วท่านให้6776ครับมันออก9779นะครับ ก็ถือว่าแม่นทุกงวดนะครับ แม่ผมหอม ครับเดี๋ยวเรามาตามคุยสนทนากับแม่ผมหอมด้วยกันนะครับ ได้ตัวไหนอะไรยังไง เดี๋ยวไปสนทนากับแม่ผมหอมครับตามมาเลยครับผม
ก็เขาไอ ครูเขาเข้ามาเขาบอกเลข46
เขามาบอกเลย
เขาแบบตาอะไรเขาเข้านะเขาบอกเลขนะ เล่นแม่มดมาเมื่อวาน ไปตาที่ บ้านโคกเต้หรือบ้าน ตรงอะไรบ้านเขาชื่อ เขาเล่นเป็นญาตินะเขาเล่นเขาก็ เขาบอกเลขนะ46ตานั้นเขาบอก ไม่รู้มันจะมา46หรือมาอะไรก็ไม่รู้แหละเขาบอกเนาะ เลย แต่เลข เลขนี้มันจะมีศูนย์มาอีก
แม่ฟัน
เออ
ฟันว่าจะไงเนี่ย
สงสัยเลขจะเลขเก่าอีกนะมันมีเลขเก่าออกมาอีก
แม่ฟัน
ฝันว่าเขาถอน ไอ้มันเทศให้พวงหนึ่งแต่มันมีแต่เสียหมดเลย ไม่ได้ว่ามันสงสัยมันเป็นเลขศูนย์ มันเสียมันเน่าหมด
มันเน่า
ฟัน
พวงหนึ่งก็ให้นะ แต่กินไม่ได้เลย กินว่าเอากินไม่ได้เลยมันเสียหมดมันเน่าหมดว่ามันเปื่อย ก็เลยว่าโอ้เราได้จับดูบีบบีบดูไม่มีอะไรดีเลยว่างี้ สงสัยงวดนี้ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยมั้งเนี่ย ซื้อมันเป็นเสียมันเป็นศูนย์นะถ้ามันเสียมันเป็นศูนย์มันไม่รู้ศูนย์อะไรเนี่ย จะอาจจะศูนย์ แล้วมันจับบีบดูทั้งพวงแล้วมัน บีบแล้วมันก็เน่าหมดเปื่อยหมดโอ้สงสัยจะมีศูนย์หมด วันนั้นมันออกอะไรนะไอ้งวด
เก้า
79
เจ็ดเก้าแม่ให้
79 89
89
76เนาะ
89
นั่นแหละ วันนั้นแม่สุบันเขาถูกเราไปซื้อให้เขานะไม่ได้
อื
<laughs> ไม่ซื้อ
ม
เอามาจากเล่นแม่มดไอ้ตรงไทยทาวรนะวันนั้นนั้นแม่ไปอ่ะตอนคืนๆน่ะ
จ้ะ
จดมา แม่สุบันแกเอาหมดเลยว่าเลขนี้แกก็เอาเลขนั้นแกก็เอาก็ถูกเขาอ่ะจดมาให้เขาน่ะ
จ้ะ
เลยตัวเองก็ไม่ได้ซื้อหรอก <laughs> ซื้อเลขอื่น
อื ม บอก
<laughs>
เลขแม่แท้ๆเลยเลขตัวเองแท้
เลขตัวเองแท้ๆเลยไม่เอา มันไม่มีโชคเนาะ
ๆจ้ะ
แม่สุบันนั้นแกถูกแกไม่ให้เราซื้อให้
อืม
แกได้
ครับ
เลยก็
เลขแม่จะไปซื้อให้เขาอีก
ซื้อให้เขาอีก <laughs> โอ้เขาไม่ให้หรอกทางนี้ไม่ให้จริงๆเลยโชคลาภเนี่ย
อืม
ไม่ได้หรอกว่าถ้าบอกเขาเลยไม่ต้องซื้อว่างี้
อืม
เออเพราะว่าบอกเขาแล้ว
แล้วงวดนี้ศูนย์
ก็บอกแม่นั่นถูกไอ้แม่ไอ้ที่ไปทำคลิปไอ้ที่อยู่ไร่นะหลวงตาส่ง
จ้ะ
ก็บอกเขาว่าให้ซื้อ89เขาว่าเขาฝันว่าแมวเขาว่าแมว ออกลูกเขาว่าเออเราว่าออกลูกเท่าไหร่ว่าออกเออมันสามสีว่าโอ้มันคงจะเป็นแมวก็มันเป็นเป็ดแล้วก็แมวเก้าชีวิตมันเป็นเก้าเนาะ
จ้ะ
เขาไม่เอาเขาเอา7 7 7 9เขาซื้อ 79
อืม จ้ะ
เขาไม่เอา89เขาถ้าเอาน่ะเขาถูกทั้งบนทั้งล่างเลยบอกเออ
บนล่าง
แบบว่าแกลอยๆไปให้เขานะแกก็ซื้อถูก
อืม
แกถูก50 บาท
จ้ะ
ลูกไอ้หลวงตาส่ง ไปทำในไร่วันนั้น
จ้ะ
เออแกถูกวันนั้นแก บอกเขาว่า พี่เขาว่าเขาถูกหวย50 บาทเออดีใจด้วย แล้วแบบเฮ้ยเขาให้ เขาก็ฝันมาเขาก็ให้ตีให้เขาเนาะ
จ้ะ
เราก็ตีไปลอยๆไม่นึกว่ามันจะออกมาอย่างนั้นเนาะ <laughs> เขาเลยไม่ได้ซื้อเลย89แกซื้อแต่79
แล้วงวดนี้แม่ฝันแบบนี้แม่ตีว่ายังไงเนาะบัดนี้
โอ้มันเป็นเลขศูนย์ในงวดนี้เนาะ
ศูนย์อะไรแม่
ไม่รู้ติศูนย์อะไรไม่รู้เขาให้มาเนาะ ให้มาแล้วไม่ได้กินเลยสักอันหนึ่งจะมีว่า46มันจะมี47หรือ40หรืออะไรนี่จะมีศูนย์งวดนี้นะ เออ จะมีศูนย์เลย
โอ้พูดได้จริงๆจ้ะ
แล้วก็เลขที่แม่ชอบแม่เขียนให้เลยก็ได้อ่ะ ชอบตัวไหนชอบ
เดี๋ยวแม่ หลับตาเขียนให้นะ
โอ้ จริงเอาเงินแม่ ถ้าแม่ของแม่ผมมีเงินวันนั้นน่าจะได้ดี
แม่หลับตาเขียนให้แม่ว่าอย่างนี้
หลับตาเขียนหลับตาเขียน
เลขหลับตาเขียน
หลับตา
อ่ะ
หลับตาเขียน
เอา <laughs> เอาเหมือนใจคิดเลย
บอก
มั่นใจแบบหลับตา
เหมือนใจคิดเลยแม่
เออ
ไม่หลับตา
แม่คิดว่ายังไง
หลับตาเขียน
แม่คิดว่าอะไร
คิดว่ามันเป็น7090
7090
เออเอาตัวนี้ ให้แต่ศูนย์นะงวดนี้จะให้อย่างเงี้ย
ศูนย์ตัวเดียวชอบศูนย์
เออ
0
เนี่ยสามตัวนี่แหละ
เลข
80 70 90
อืม
เลขหลับตาเขียนเหมื
เลขหลับตาเขียน
อนอย่างใจคิด
ใช่
แม่บอกว่าอะไรนะ
เหมือนใจจะคิดอะไรว่ามันจะมันเออมันออกมาอย่างเงี้ยมาหลับตาเขียนมันจะเป็นเลขมายังไงมันถูกไหม
เหมือนใจคิด แต่ในแม่ยกให้ดูหน่อยค่ะแม่
จ้ะ
เลขหลับตาเขียนเนอะของแม่ผมหอม
เลขหลับตาเขียน เหมือนดังใจคิดแม่คิดว่าเลขตัวไหนนะคะเมื่อกี้
อืม คิดว่าไอ้ มันเลขเนี่ยไอ้มันจะมาไอ้เลขนี้แล้วก็อันเนี้ย
หลับตาเขียนเป็นศูนย์
อืม
จ้ะ เลขหลับตาเขียน
เลขอะไรแม่เนาะ
จ้ะ
เหมือนดังใจคิด
เลขอะไร
มีสองตัวนะแม่เนาะ
เออ
เลขอะไรแม่
สามตัวถ้าแม่จะจับให้สามตัวให้ตัวไหนเนาะ
สามตัวเลย
จ้ะ
มันมาศูนย์ไม่รู้มันจะมา บนหรือล่างศูนย์ อืม เออสามตัว
สามตัวตัวไหนเนาะแม่
เลขสี่นะเนี่ย
สี่อ่ะไม่ชูไม่โชว์จริงๆเลย
อ่า อ่า
สีแดงๆ
754สามตัว
80 70 90 สามตัว754ค่ะแม่ผมหอม ให้นะคะหลับตาเขียนด้วยนะคะท่านผู้ชม
74 84แล้วก็ 90ด้วย
อืม90ด้วย
754
อืม
70 80 90 754
ความฝันแล้วดูที่เอาด้วยความฝันแม่คือ
อ่ะ
ความเอาอะไรมันกินเป็นลง
เออแต่มัน ไอเทศ
มันเทศ
เออเขาถอนมาให้เป็นพวงเลยนะ
จ้ะ
รวมแล้วก็ พอกินไม่ได้กินเสียหมดเลย
อืม อืมไม่ได้กินเลยเสียหมดเลย
มันเทศลงอะไรเนาะที่เวีย
เพราะ ก็ตะลงจะเวียวอะพันติภาษาเสียม กีทาวมันเท
อืม
จากเงินซีเนาะ
เออสี
ซีมาซีแต่มาซีแต่ศูนย์
เตมันสีเต
เออเป็นศูนย์จริง
ศูนย์
เออ
ไม่ใช่ 40 ว่าแม่
แม่เพราะว่ามันเน่าหมดเนาะ
เออน่าหมด
40
ก็ให้มาเป็นพวงเลยนะมันถอนมาอย่างงี้มันขึ้นมา
อืม เป็นพวงแม่ก็รับเอาอยู่
เออเป็นพวงเออรับเอาอยู่จับดูบีบดูเอ้ามันเน่าหมดแล้วเนี่ยมันกินไม่ได้แล้ว
แม่รับเอา อืม
อืม ว่าพวงหนึ่งก็ให้มานะ
ไอ้พวกหนึ่ง
เออ ฝัน บางทีนะไม่ค่อยจะฝันฝันนะมันลืม
อืม
อืม แต่วันเนี้ย สวดมนต์ก็ไปบุญบ้างไปแม่มดบ้างไม่ได้สวดมนต์เลย
อืมอายุแม่เท่าไหร่นะแม่นะ
59
59อายุแม่59 59 ปี
ก็นั่นไงก็มี754แล้วก็มันมี90ก็ไม่เอา759ก็ได้
อืม ใช่
759หรือ859
อืม
งวดก่อนนี่แม่ให้76แม่ได้จังไง
แล้วนะคะ เออ ได้76ก็ว่าไอ้ไอ้ฝันว่าไอ้คนเขามาทำอะไรอยู่ในบ้านนะ
อ๋อ อืม
อืม76คนที่นี่เลยนี่คนร้องเพลงเมื่อกี้เลย
อ๋อ
เลขที่เขา86 68บ้านเลขที่เราก็67
จ้ะ
อืม
อ๋อแม่ก็เลยให้76 67
เออเพราะว่า
แต่มันออก79เนาะ
เออออก 79
ก็ 6กับ9ตัวเดียวกันเนาะแม่เนาะ
อ๋อเออใช่อืมอืมใช่
กลับหัวกลับหางเอา นั่นแหละแม่เขาเข้าอยู่
อืม
แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้มาตามแม่เนาะแม่ไม่อยู่ด้วยเนาะวันนั้นอะเนาะ
อืมไม่ได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่
จ้ะเพียงแต่ว่าโทรคุย
ว่าตอนนี้ว่าพักหน่อยเหนื่อยเหลือเกินเดินตามเขาเดี๋ยวคนนู้นมาเชิญไปเดี๋ยวคนนี้
จ้ะ โทรคุยกับแม่
ครับ
มาเชิญไปก็ไปกับเขาเนาะ
โทรคุยกับแม่แต่แม่บอกว่าคำเดียวแม่ชอบ76ไปอย่างนั้นเนาะ
อืม อืม
แต่ก็ไม่ได้ลงคลิปไป
อืม
นี่เลยมาตามให้ FC ใหม่
ระวังตามให้ด้วยนะ โอ้ท้ายก็ไม่มีแล้วแม่น่าจะ
เออ
ไม่คือโค้งสุดท้ายเลยเนาะ
เออ เนี่ยพอดีนะฝันเมื่อคืน <laughs> ได้
อ๋อฟัน
ฝันเมื่อคืนจริงๆไงมันฝันว่าเขาให้หนึ่งพวงมันเทศนะเขาถอนมาใหม่ๆเลยเอ๊ะแต่ว่าเราว่าทำไมมันไม่
อืม
มันเน่าอ่ะเขาว่าถอนมาเขาเอ้าก็ส่งให้ ไม่ได้กินเลยสักอันหนึ่งว่ะ
อืม
มันเน่าหมดเลยอ่ะ มันเปื่อย
แสดงว่าแดดร้อนจัดมันก็เลยเปื่อย
<laughs>
เนาะแม่เนาะ
ใช่ วันนั้นก็ไปไทยทาวร อู้ขาเจ็บเลยเดินมาไม่ได้รถ พระอาจารย์สุพิษแกมาส่งรถเก๋งนะเอามาส่งถึงภูสิงห์บ้านแม่ใจ พอ ถึงบ้านแม่ใจพ่อแกอยู่ที่ โคเปรนะ รถฟอร์จูเนอร์แกมาส่งถึงบ้านเลยส่งฉีดยาด้วย <laughs> มาส่งถึงบ้านเดินไม่ได้เลยอู้
เป็นอะไรแม่
ก็ไปเล่น
แม่มด
แม่มดนะไปเล่นที่นี่ไม่ได้บอกครูนะไปเลยก็ไม่ได้ตั้งใจไปเล่นอย่างนี้นะ
อ๋อ จ้ะ
ก็เลยเขาก็ให้เข้าลองเล่น
ให้เข้า
ทีนี้ก็พ่อพญานาคเข้าพญานาคอะไรศรีรัชตะอะไรนี่แหละ
อ๋อ
เข้าเลยทีนี้กระโดดอย่างแรงเลย
บอก
แม่ไม่รู้ตัว
เต็มที่เลยบอก
ไม่รู้ตัวเขียนเลขให้เขาไม่รู้เขียนเลขอะไรก็ไม่รู้เลย เขาก็ได้ไปหลายตัวเลยเลข
จ้ะ
ทีนี้พ่อหลวงพ่อทำด้วยเลขวันนั้นนะ
คนถูกเยอะไหมแม่งวดที่แล้ว
ไม่รู้สิไอ คนเขาถูกมั่งไม่ถูกมั่งแบบเลขมันหลายนะ
จ้ะ
มันเยอะ
เลขก็หลวงพ่อนั้นแกทำได้เยอะ
อืม
5 6 7 ตัวเนี่ย
บอก แต่เลขแม่ได้76 67เนาะ
ตัวเดียวตัวเดียว
เอา 79 97แม่ให้
งวดนั้นแม่ก็ได้เป๊ะเก้าแม่ก็เขียนมาเดี๋ยวนี้ไม่ได้มาจากไหน <laughs> ได้ก็เลยไม่มั่นใจก็เลยไม่เอา
จ้ะ ซื้อให้เขาถูกเนาะ แม่ชอบตัวไหนเนาะเนี่ย แม่ชอบตัวไหนมากที่สุดนะแม่
แม่ชอบตัวเนี้ย
วงให้หน่อยแม่ให้แม่วงให้
เนี่ยตัวเนี้ยแหละ ถ้าไม่ก็เนี่ยอันเนี้ยมันติดกันเนี่ย
80เหรอ
อันเนี้ยมันจะอาจมาตัวหนึ่งเนาะ
อ๋อ80 70
70
เป็นแนว